สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับวันหยุดกับเมนูสุดแซ่บครับมื้อนี้
มันเป็นอีสานลูกเสือเนี่ยบ้านลบบ้านลบอยากกินก้อยเนื้อกับอาจารย์ดอยอาจารย์ดอยนี่ลบมุมแม่คน
ก้อยเนื้อครับโอ้ยถ้วยใหญ่ๆพี่น้อง แบบสุกก็มีครับนี่
หลบมงอะไร
โซ่ความรอหลบมุมแกไว้โซ่ความรอ
<laughs> ไม่อยากโชว์ความหล่อ
แกไว้โซ่ความ
ข้าวเหนียวถ้วย
หล่อเลย
รอไหม
ใหญ่ๆครับโอ้ ผักกับก็มีหลายอย่างอยู่ครับ
อาจารย์ดอยแกไว้โซ่ความรอไหม
ผักนอกขึ้นช่าย
อ่าโชว์ด้วยโชว์ด้วย
เนี่ย
สะระเนียครับมามามา แซ่บน้ำกันครับเนี่ยครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในไต้หวันครับวันหยุดก็ กินข้าวซุ่มกันครับ
มันกินด้วยกันนะครับ เอ้ยไม่อยากโชว์ไง
ตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
บ่ว่าหลายใหญ่ห้างครับมาแซ่บน้ำกันพี่น้องโอ้
โอ้ขมบ่เรื่องเลยมือเนี่ย แต่ว่าขมหน่อยว่า
คนหน่อยก็นี่ใส่ตรงนี้
บ่พ่อยังก็เติมเอาเด้อ
สะเดาเนาะมีจะ
พอคั่วไปหลายเติบแล้วมื้อนี้
เขา
สามสิบกีบพี่น้องมา
เขาเลียติ๊บเอาใส่ถ้วยเลย ไม่ยัง เขาเลียติ๊บ
ทำเม
อันนี้กินดิบแล้วกินดิบ
ใจอ่อนมาไปนุ่น อัดเข้าไปเลย
ไม่ห้องได้แกไปปัดข้าง
แกดันเข้าไปเลยเนาะ
แกปะแกไปปัดขึ้นไปปัดแล้วดูดิมันเสียหมดเลยอะข้างบนอะต้องปัดข้างมั่วดีใจ
กินระเบิดเติดตึง
ลูกน้องก็กินก้อยครับ เฒ่าแก่เฮ็ดงานอยู่พุ่น
ตัวเกียขยันขนาดเด้อพี่น้องเลย
ต้องแกทำงานลูกน้องกินอย่างดีเลย
เฒ่าแก่เฮ็ดงานลูกน้องหยุดครับอาจจะมีเสียงเครื่องแทรกเข้ามาเด้อ
ขยันครับพ่อ บ่มีดอกนะแต่วันเคยแต่แกว่า บ่นอนเว้นนะ
เพิ่นเฒ่าแก่มากินน้ำอยู่เพิ่นบ่กล้ากิน
คนงานทั่วไปเลยเท่าแก
ชิ้นงามขนาดพี่น้องนะ บ่เผ็ดพี่น้องพริกหน่วยใส่ลงไป อืมอืมสดขนาด หัวละผ้า
นอนอยู่คน นอนอยู่คนเดียวมันขึ้นเนี่ย
อืม ไป
อันนั้น
ผักหอมป้อม
ไม่อยู่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันนอนกับผู้สาว ไปเปีย หมาอย่างก็เห่าเห่ารถไปกลัว เดี๋ยวเปิดประตูให้เข้ามาข้างในเนาะตีหนึ่งเนาะ
แซ่บขนาดพี่น้อง
ทั้งหมาทั้งแมวร้องมาขึ้นเนี่ย
ขัวสุกเป็นยังไง อืม
เพราะว่าขัวมันนี่เขาเครื่องเนี่ย
อืม
ซึมเข้าไปเนาะ
เอาเลย หัวละพา อยู่ในนั้นแหละ
สะเดาลงมาจากกำนี้เนาะ อยู่บ้านเยอะนะริมสาเราริมสาเราสี่ต้นนะ
จะได้แต่
แถวบ้านแต่ว่าผม
ออกดอกเนี่ยเต็มเลย
แต่ว่าผมว่าเยอะแยะสำหรับ
บ่ได้
สะเดา
บ่ได้ไปร้านไทยหรอก
ข้างถนนข้างอะไรเยอะแยะเขา
นานี่นาดีบ่
บอกเขาปลูกเขาปลูกเป็นแนวทางแบบว่าให้มันสวยงามนะ
ไอ้พวก ไอ้พวกป่าไม้เขาปลูกทิ้งไว้อะ
เออแบบว่าชาวบ้านสามารถเก็บกินได้
พักกระเดาต้องไปร้านไทยบ่ได้ไปร้านไทย
สะเดาคม
ไม่พี่อร่อยไหม
อืม
อร่อยกินเยอะ
เราป้อนไปของเราส่วนเรา
มันคือเค็มแล้วก็คือเค็ม นะ
อืม
ไม่เผ็ด ญี่ปุ่นก็ใส่เยอะอยู่นะ
อันนี้ว่า เอามาแช่ไว้ไม่กิน
ให้พี่ได้กินหมูดูครับดูดูดูโอ้สดคำใหญ่ๆเลย
มันก็มันเหลือก้งแล้วอ่ะ
อันนี้ขาดกระเทียมบ่ ขาดอันนั้นนะฮะ
ไม่ได้ใส่กระเทียมเลยพวกคุณอ่ะ
กระเทียม
กระเทียมก็กินกับเหรอ
ถ้าถ้าเนื้อนี่ใส่กระเทียมกับไอ้ตะไคร้ เพราะว่าพวกเฮากินกับมันบ่
อืม
ภาคอีสานนี่กินกับแต่ว่าแถวเหนือนี่มีแต่ หั่นสับใส่เลยนะ เนาะ เดี๋ยวเชฟก่อน
คนก้อยก้อยไม่ไม่ได้ใส่กระเทียมเลย
บ่ว่าเราไม่ใส่แถวอีสานไม่ใส่มีกิน
เอาเลย
เดี๋ยวอีสานเขากินกับบ่
กับเอา แถวอีสานไม่ใส่มีแถวเหนือแถวเหนือไปอยู่บ้านน่ะมีใส่ตะไคร้กับ
แต่ลำปางคือไปเขาใส่หมด
เออลำปางลำปางลำพูน
ไม่ใส่
ใส่หมด
อยู่บ้านเขากินกับ สินงามดีพี่น้องสิน
เราไปอยู่อยู่กับลำพูนเนาะ
เนื้องัวไต้หวันงามงาม
โอ้ยก้อยซาท่านก้อยก้อยก้อยควายไม่ใช่วัวนะ ก้อยซ่าก้อยซ่าเขาเรียกว่าก้อยซ่าใส่ตะไคร้กับกระเทียมเฮ้ย เอาแล้วเอาจัดได้พี่เนาะลองดูเนาะ ก้อยหมูก้อยหมูก้อยซ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเมืองไทยอ่ะควายเขาเขาไม่ไม่ค่อยฆ่าหรอก
โอ้เขาอนุรักษ์เลย
เขาฆ่าจากว่าวัว
มันเป็นสัตว์ผู้มีพระคุณนั่น ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมานะ
แต่แต่เมื่อแต่เมื่อสอบเพื่อนนะ ไอ้พวกไอ้นี่อินโดไอ้พวกไอ้เนี่ยมกราพวกเนี้ย มันไหวพวกวัวนะไอ้พวกควายนะ
ตัวตัวละสองล้านนะ ควาย ตัวละสองล้านนะตอนนี้ ควายผสมประประเทศน้องนะ ผสมตัวละตัวสองล้าน
ในไต้หวันใน ในไต้หวันยังเห็นอยู่ทางภาคใต้เนาะ
เห็นแถวบ้านเมียก็มี
ก็แถวนั้น
ควาย
แถวภาคใต้
มีทั้งวัวทั้งควาย
เขาไปแข่งขันกันเห็นไหม เด็กบ้านเรานี่
อ๋อคุยแข่งกันแล้วพี่น้องมาโอ้
เลี้ยงเนี่ยเอา อย่างน้อยตัวละตัวละแสนเนาะอย่างน้อยเนาะ
ยอมแพ้ยอมแพ้
เขาเขาไปจับไอ้เวียดนามอยู่หน้าตีเหยียนโรงงาน นั่นเนี่ยมาบอกว่า กินแล้วย่างบาร์บีคิวขี่รถเขาเขามาจับเลย
เขาต้องไปนี่เขาดียืนหอนรถมันเนี่ยเมาหรอครับ
เวียดนามไหมที่หอพักแกนะหน้าโรงงานพวกเรา
ตำรวจมันจ้องอยู่แล้ว
อืมเขาจ้องไว้แล้วนะมันมีคนแจ้งอยู่
คำโผล่จะคำพี่น้อง
คนคนข้างๆบ้านใช่ไหม ที่พวกคุณไม่จับกับแดงไหนไหมติดกันเลยนะ ที่บอกว่าล้างล้างห้องน้ำกับห้องครัวไม่ออกไปไหนนะนะเวียดนามมันไปพักอยู่นั่น เวลาเขามาจับนั่นนะอาทิตย์ก่อน เมาแล้วขี่รถไปตลาด เห็นไหมล่ะเขาเอามาเอาเลยเขาจ้องจ้องไว้โดนเนาะ
หาอะไร
พอผ่านแล้วนะไง
ฮะ
หมดแล้วเหรอ
เอ้ย ผมเปย์อ่ะ
อ่ะหมดแล้วหมดแล้ว
ผักชีไปเรื่อย
ไม่เอา หมดแล้วหมดเลย
อะไรหมดพี่หาผักอะไร
อันนี้
โหระพา ก็นี่ไงพี่หยิบผ่านทำไม
ฮะ
เมายังเนี่ย
ไม่ สองเป็ดนี่เมาแล้วเหรอ
โหระพาอยู่
<laughs>
สองเป๊กก็เมาแล้วเหรอ
ข้างล่าง ว่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนะ โหระพา อยู่ข้างล่างแม่นเบิ้ลเลยโหระพาอยู่ข้างล่าง
โอ้ย เอาเนี่ยเจ้ากี่ยอดเนี่ยโหระพาเนี่ย
ก็อยากหากินดูนี่ไง
เออ
ใส่เลย
อยู่ข้างล่าง
โอ้ยเจ้าของหยุ่มบอกเนาะ
<laughs> สองเป็ดก็เมาเลยเนี่ย
หม้อหนึ่งเนี่ย ถุงหนึ่งเจ๊แกซื้อมาน่ะซื้อมาล้างใส่หมดเลย
ข้าวเหนียวย่านแต่บ่พอกิน เที่ยเขาอยู่เงี้ยนใส่อีก กลับผิดแค่นั้นเมื่อ
กับคำใหญ่ๆหน่อยด้วย จะได้อันนี้หน่อย
น้ำใหญ่มันก็เผ็ดเลยครับ
แต่กระเทียมกับเผ็ดก็แห้งแล้วพริกใส่อีก
อืมสดเอาสดเอา
จะเอาไม่พอนะสับเอาอยู่
สดคำใหญ่ๆนะ
เลือดลั่นใต้ดิน
สดคำใหญ่ให้ เอฟ ซี ดูดิ
ตรุษจีนเราไปซื้อซื้อมา ไว้ก่อนเลยนะ ขยะเนาะมันไม่ได้ยินเนี่ยเนาะ
<laughs> อะไร
ตรุษจีนแหมก่อนตรุษจีนวันหยุดนะก่อนวันหยุดนะ
เขาอย่าปีร่าง
ไปปิดร้านนะซื้อมาก่อน
ซื้อมาไว้ก่อนนะ
ซื้อมาไว้ก่อน เรียกบางใต้ดินก่อนเนาะใต้ดินมีเดือดเลยเนาะ ที่เข้าไปไหม ใต้ดินนะ
ไปซื้อพลนมมาไว้แล้วเดี๋ยวยังกิน ไปรถ
ไม่อยู่
ผมไปอยู่ไปบ้าน
ตุกินอยู่กลับบ้าน
แม่ย่า
ตลอด
เลยถามเมียยังว่า ว่าสั่งซื้อเสื้อตั้งนานไม่เห็นส่งมาให้
ลืมถาม โอ้กัดคำเดียวไม่เผ็ดเลยวะ
ดูมันเนี่ย บุบกไปยังไงบุบก
เนี่ยผมพี่น้องวางมัน
ตัวนี้บุบก กินมา
อีสานขนาดใหญ่พี่น้องใส่นิ้ว
ไปอยาก
อย่าว่ากันเด้อ
ใช้มือก็ใช้มือ
เนี่ย
คนขนาดขนาดใช้อะไร
ผักปลูกทีเดียวมันสามารถกินได้สามรอบ ตัดอีกรอบหนึ่ง เอาไปตำน้ำเอาเอ็มร้อยใส่ก่อน นี่เอาแค่นี้ล่ะตัด
ไม่เอาครูไปพ่อชามมันก็ขึ้นแล้ว
บอตัดอีกรอบหนึ่งแช่น้ำแช่น้ำเอ็มร้อยไว้ก่อน คาราบาว แช่ไว้สองคืน กินอีกสามรอบ เห็นไหมขึ้นช่าย ขึ้นช่ายคุณซื้อมามา เราตัดทุนเลย กินสามรอบแล้วนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าทิ้งไว้ครูแล้วครูก็ไปปลูกมันก็ขึ้นหมดแล้ว
กินสามรอบแล้วนะขึ้นได้ ตัดชุดเลยตัดต่ำเลยเนี่ยตัดเอาเนี่ยตัวห้าเก้ามันเนี่ยตัดกินเลย
สามคนเราคนละสูตรเลย สองคนนี้สูตรเดียวกันอันนี้คนละสูตรกินข้าวเหนียวกินอันนี้กินสองคนกินข้าวข้าวเหนียวอีกคนกินข้าวเจ้า
แต่ที่บ้านอยู่บ้านเน้นข้าวเหนียวเน้นข้าวเหนียวเป็นหลัก
อีสานขนาดแท้
เน้นข้าวเหนียวเป็นหลัก
อีสานแต้ม
ข้าวเจ้าก็ยังเฮาผัดกะเพราเฮาเฮ็ดอาหารไทยนี่เฮากินข้าวเจ้ายามแลง
อีสานขนาดแท้ต้องข้าวเหนียว อืมทำโตๆจะทำมือนะ
นี่เขาเรียก เขาว่าเรียก
ใส่ผัดด้วยใส่ผัดด้วย
ลูกข้าวเหนียว ลูกข้าวเหนียวกิน ถ้าไม่ใช่ข้าวเหนียวไม่ติดมือ
โอ้ย
โอ้ยิ้มหน่อยพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อร่อยอย่างแซ่บ
ยกพริกกันได้